สวัสดีครับวันนี้พบกับพี่บอลวันนี้พี่บอลจะพาไปเที่ยวกันนะครับีม้ากันวันนี้พบบีบนจะพาไปเที่ยวกันนะครับขี่ม้ากันต้องเอา

ฟี فا ฟี فا ดูอยู่ไหมครับ <c oughs> อ๋อสวัสดีครับวันนี้พบกับพี่บอลคู่กีลันเชียงใหม่วันนี้เราจะมาเล่นเกม <c oughs> เ,เดธเดธเดิมชั้นสอง <c oughs> โอเคครับไปขี่ม้ากันไปขี่ม้าอ้าวอาก้าวัสดีอากะให้ข้าวก่อนครับเราต้อง ให้เข้ามา้อาอ้าวไม่ใช่กดผิดครับให้ข้าม้าก่อนครับโอเคขี่ม้าครับอา้าวไปไหนล้วไปนู่นแล้วครับโอ้โหรีบสะเหลือเกินไปครับ ปงปงยิงรู่ครับ เรายิงปืนขึ้นฟ้าครับเราเป็นพิเศษโลโซครับยิงปืนขึ้นฟ้าครับโอ้โหโอ้โหมากระโดนครับอืมาโกเก่งมากครับกระโดนครับไหนมีใครอยู่ไหม มีใครให้ลองยิงไหมหเอาหไหมเอาไหมม,มาแล้วครับเหยื่อครับมาแล้วครับโ้งเราไม่ต้องฆ่าครับมีลูกน้องครับโอ้โหไปครับไปต่อครับ ติดตามกดสับสไครต์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดตามติดตามและสับสไครต์ด้วยนะครับเฮ้ยวัววัววัว ไปไหนละหมูอ๋อ oh. จอร์เคยังไม่ถึงอ้าวพาร,รกิจล้มเหลวครับเกียนเกิน,อ,นอ้าวพารกิจล้มเหลวครับเกียนเกิน oh okay.